ทักทายสบายดีท่านผู้ชมที่เคารพรักและฮักแพง มื้อนี้พบพ้อกับช่างโรจน์คือเก่าครับ มีเมนูมาฝากมาต้อนพี่น้องคือเก่า มื้อนี้ก็ได้ อันนี้สิเป็นปิ้งส้มหมูเด้อพี่น้องเด้อ พุ้นนะครับ โอ้ แขนอันตันเลย ส้มหมู ปาโถ โอ้ ปิ้งส้มหมูแล้วก็มีส้มผักครับ ส้มผักนี่ก็บ่แม่นส้มผักธรรมดาเด้ ส้มผักใส่ภาพยนตร์วัวครับ หรือว่าใส่หนังวัวนั่นเอง พุ้นนะ ตอนใหญ่ๆ เลยแล้วก็ได้ครับ มาครับ แซ่บๆ นำกันยามเช้า ห้วยตูบมื้อนี้ก็อากาศหนาวครับ อุณหภูมิอยู่ที่ 15 องศาครับพี่น้อง สกลนครบ้านช่างโรจน์ ณ ตอนนี้ 15 องศาเด้อพี่น้องเด้อ หนาวอย่างคักเลย แซ่บอยู่ ส้มผักก็ได้ มีหมากพริกหน่วยให้พร้อม อันนี้เป็นผัดมะอึ ผัดมะอึใส่ไข่ แซ่บคือกัน แข้วบ่ค่อยดี แล้วกินหยังหยาบๆ เหนียวๆ บ่ค่อยได้ครับ ช่วงนี้ มื้อนั้นก็ไปถอนมาสองเล่ม วันที่ 20 นี่ก็หมอนัดให้ไปถอนอีก ถอนหลายเล่มอยู่เด้อครับ